สวัสดีครับสวัสดีครับเซียนปุ๋ยลุยสวนกับอาจารย์เพชรจ้านะครับวันนี้ผมอยู่ในเขตของจังหวัดจันทบุรีนะครับอำเภอ แก่งหางแมวนะครับมาดูสิครับว่า3สัญญาณนะครับที่ ทุเรียนจะออกดอกมีอะไรบ้างนะครับวันนี้เรามาดูสำหรับคนที่เป็นทั้งชาวสวนนะครับมือใหม่แล้วก็ในส่วนของคนที่อยากจะเข้ามาศึกษานะครับมาดูนะครับว่าก่อนที่ทุเรียนจะออกดอกมีอะไรบ้างที่จะเป็นองค์ประกอบอันที่หนึ่งก็คือในเรื่องของการเตรียมต้นก่อนเลยนะครับการเตรียมต้นเตรียมใบมีความพร้อมสมบูรณ์หรือไม่ข้อที่2นะครับปัจจัยที่2นะครับในเรื่องของนะครับสภาพของความหนาวเย็นและก็ความแห้งแล้งนะครับของต้นทุเรียนนะครับของสภาพอากาศทั่วไปข้อที่3ก็คือในการกระตุ้นนะครับหรือเป็นปัจจัยทำให้ทุเรียนนะครับออกดอกนะครับอันนี้เป็น3ปัจจัยหลักคราวนี้นะครับเรามาดูการเตรียมต้นเตรียมใบนะครับเราก็ต้องมีการทำใบก่อนนะครับทำใบให้สมบูรณ์ก่อนนะครับการทำใบรอบใบทุเรียนนะครับในแต่ละรอบใบเขาเรียกว่าใน1ชุดใบใน1ชุดใบของทุเรียนก็จะมีอยู่ประมาณ45วันถึง60วันนะครับตั้งแต่ใบอ่อนนะครับตั้งแต่ทำใบอ่อนเลยนะใบอ่อนนะครับหางปลาทูนะครับใบดาบนะครับใบเพสลาดจนถึงใบแก่ใบเต็มแล้วก็ใบตันนะครับประมาณ45วันนะครับก็จะทำประมาณ2ชุดนะครับ2ชุดถึง3ชุดนะครับสรุปแล้วคือตอนช่วงของทุเรียนนะครับ เราก็ต้องให้อาหารทางดินนะครับแล้วก็ให้อาหารทางใบนะครับคราวนี้มาดูในสวนแห่งนี้นะครับว่าหลังจากที่เขานะครับเตรียมต้นสมบูรณ์แล้วตอนนี้นะครับสภาพอากาศหนาวเย็นเข้ามานะครับเรามาดูการเตรียมความพร้อมของเขาสภาพอากาศหนาวเย็นเข้ามาแล้วตอนนี้เราก็จะมีการเตรียมสะสมอาหารนะครับเพื่อการออกดอกก็ต้องให้ปุ๋ยนะครับที่นี่ก็จะเน้นปุ๋ยนะครับในส่วนของคิงวัน1233บวกกับปุ๋ยตัวหน้าและตัวหลังสูงเช่น15 5 25ช่วงเก็บสะสมอาหารเพื่อการออกดอกหรือ8 24 24ของท่านก็ได้นะครับแล้วก็ฉีดสะสมอาหารทางใบนะครับก็จะใช้ในส่วนของตัว King Amino เข้าไปนะครับในส่วนของ King Amino ก็จะไปช่วยทำให้นะครับพืชสามารถเอาพลังงานนะครับสะสมแป้งนะครับคราวนี้เราก็ต้องไปทำให้ระบบของการจัดการของต้นทุเรียนดีขึ้นนะครับและอันที่3ก็คือในเรื่องของการให้น้ำนะครับการเข้าออกน้ำตอนช่วงที่เราจะทำให้ทุเรียนออกดอกก็คือทำให้ดินแห้งใช่ไหมครับเขาก็จะคาดโคนออกนะครับการเปิดโคนหรือการคาดโคนนะครับการสาดโคนให้แห้งเพื่อทำให้นะครับรากของทุเรียนนะครับ พื้นของทุเรียนได้แห้งมากขึ้นนะครับคราวนี้เรามาดูข้างนอกเป็นยังไงมั่งนะครับ ลักษณะของสัญญาณของการที่ทุเรียนจะออกดอกนะครับ เรามาดูเลยสภาพเห็นใบไหมครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับใบเขาจะเขียวเข้มมันดำนะครับ ดำมันนะครับดำมันใบมันเลยเห็นไหมครับและใบจะเป็นคลื่นเห็นไหมครับใบเขาจะเริ่มเป็นคลื่นแล้วนะครับแสดงว่าแป้งค่อนข้างเยอะนะครับก็จะเป็นเหมือนกับ CN ratio ไนโตรเจนกับในส่วนของแป้งนะครับลักษณะใบจะเป็นคลื่นเห็นไหมครับนี่ใบจะเริ่มเป็นคลื่นเห็นไหมครับใบจะเป็นคลื่นนะครับจะไม่เรียบนะครับอันนี้คือสัญญาณที่เขาเก็บพลังงานไว้เยอะเวลากำไปนะครับเป็นเหมือนสปริงนะครับคือใบมันจะหนากว่าปกตินะครับถ้าเป็นใบทั่วๆไปใบมันจะใบอ่อนๆพลิ้วๆใช่ไหมครับแต่ใบนี้ใบจะหนามากขึ้นนะครับแล้วที่สำคัญก็คือใบเขาจะมันดำนะครับดำเลยนะครับแล้วก็คือที่สำคัญคือเขาเรียกว่าหางใบจะกระดกเห็นไหมครับอันนี้คือประมาณเกือบบ่ายสองแล้วนะครับเห็นไหมครับว่าใบของเขายังเขียวเข้มมันเลยนะครับเห็นไหมครับ มันเลยนี่สัญญาณของการออกดอกละคราวนี้เวลาเขาจะออกดอกทุเรียนออกดอกเป็นยังไงนะครับอันนี้เราจะพามาดูนะครับมาดูตรงนี้นะครับอาจารย์เพชรจ้าจะพาเข้าไปดูนะครับ นี่เลยครับท่านผู้ชมนะครับเข้ามาดูเลยครับ อันนี้ก็คือ นี่ระยะ นี่คือหัวกำไรละนะครับ ทุเรียนนะครับทำใบ2เดือน นะใบ2เดือนนะฮะขอโทษนะทำใบ2ชุดถึง3ชุดนะครับ ดอกนะครับทำดอก2เดือนทำลูก4เดือนดอก2เดือนลูก4เดือนตั้งแต่ไข่ปลาตาปูเหยียดตีนหนูมะเขือพวงเล็กมะเขือพวงใหญ่หัวกำไลนะครับจนไปถึงนะครับดอกหอมแล้วก็นะครับบานก็จะกลายเป็นนะครับ หางแย้นะครับพอบานเสร็จปุ๊บก็จะเข้าหางแย้นะครับนับจากดอกบานไป120วันก็คือประมาณ4เดือน ถึงจะให้ผลผลิตคราวนี้มาดูเป็นไงบ้างครับตอนนี้นี่คือดอกทุเรียน หลายๆคนไม่เคยเห็นดอกทุเรียนโอ้อาจารย์เพชรจ้าเป็นไงดอกทุเรียนนะครับคนทำสวนทุเรียนไม่ตื่นเต้นนะครับแต่คนที่ไม่เคยนะครับทำสวนทุเรียนเห็นไหมครับนี่คือดอกทุเรียนละนะครับนี่คืออยู่ในระยะนี่เลยเหยียดตีนหนูมาละนะครับจะเข้ามะเขือพวงเล็กเห็นไหมครับนี่จะเข้ามะเขือพวงเล็กละตอนช่วงนี้เขาก็จะให้ปุ๋ยละนะครับเริ่มให้ปุ๋ยสาดตัวแคลเซียมเข้าไปนะครับหลังจากมะเขือขึ้นมะเขือพวงใหญ่เขาก็จะเริ่มให้ปุ๋ยเพื่อบำรุง จากนี้ไปอีกประมาณนะครับนับจากตอนที่เริ่มติดนะครับไข่ปลาตะปูจะเป็นตุ่มเล็กๆนะครับไข่ปลาตะปูเดี๋ยวอาจารย์เพชรจ้าอันนี้เหยียดตีนหนูนี่ระยะ เหยียดตีนหนูเห็นไหมนี่ระยะเหยียดตีนหนูนะครับหลายคนเหยียดตีนหนูเหยียดตีนแมวเหยียดอะไรไม่รู้นะครับอันนี้คือนะครับระยะนะครับไข่ปลาตะปูนะครับเหยียดตีนหนูนะครับแล้วก็มะเขือพวงเล็กเนี่ยครับเนี่ยไข่ปลาตะปูนะครับคราวนี้ไอ้แขนงที่เราเห็นอยู่ข้างในเนี่ยแขนงใบกับแขนงดอกไม้แขนงตัวเดียวกันตรงนี้คือไม่ต้องไปศึกษาอะไรมากวันนี้เราก็ได้มีสาระแล้วว่าอ๋อการออกดอกของทุเรียนเป็นแบบนี้นะครับคราวนี้ อาการของทุเรียนเวลามันจะออกดอกเนี่ยนะครับ มันก็จะมีลมพัดนะครับ ตอนนี้เผอิญว่าบ่ายสองลมพัดไม่ค่อยมีนะครับ นู่นเลยทั้งแถวทั้งยาวไปหมดเลยนะครับ แปลงนี้เป็นอีกหนึ่งแปลงที่อาจารย์เพชรจ้าดูแลทั้งหมดอยู่ในขณะนี้ ปีนี้เป็นปีแรกคาดว่าจะออกผลผลิตนะครับ ตรงนี้นะครับคาดว่า เราจะเก็บได้ประมาณเกือบ30นะครับ30 ลูกนะครับ30 ผลก็คืออยู่ประมาณสัก100 กิโลก็พอนะครับ100 กิโลต่อต้นนะครับเอาแค่30 ผลก็พอนะครับ ปีนี้เป็นปีที่ 2 ของเขาละปีแรกออกมาบ้างในปีที่ผ่านมาปีนี้เราสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็กะว่า เก็บเอาไว้ผลผลิตก็คือโลละ100แล้วกันโลละ100 บาทนะครับ100 กิโลก็คือต้นละหมื่นที่เราเห็นอย่างนี้คือต้นละหมื่นหมดเลยนะครับต้นละหมื่นหมดเลยนะครับ มีทั้งหมดอยู่ประมาณเกือบ300 ต้นนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ประมาณมูลค่าเฉพาะแปลงนี้ก็อยู่ประมาณน่าประมาณสัก2 ล้านถึง3 ล้านนะครับ แต่เราก็ต้องดูแลนะครับในเรื่องของการจัดการก็คือค่ายาค่าปุ๋ยค่าคนงานนู่นนี่นั่นก็ประมาณสักกิโลหนึ่งคิดเป็นกิโลแล้วกันนะครับ ก็ประมาณ 15-20 บาท ตีซะ20 บาทต่อกิโลนะครับ ก็ลงทุนไปทั้งหมดนะครับ ก็คือถ้าเรา100ก็คือเราต้องลงทุนอยู่ประมาณถ้า3 ล้านก็คือต้องลงทุนประมาณ 500,000 เห็นไหมครับว่ากว่าจะเป็นทุเรียนได้ นะครับ ไม่ใช่อยู่ๆแล้วคือเราเห็นเอ๊ะมันน่าจะได้ดีนะ ฉะนั้นตรงนี้ที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้เป็นสวนทุเรียนอีกสวนหนึ่งนะครับ ที่นำมาแบ่งปันนะครับ เรื่องของการดูแลรักษาตรงนั้นเดี๋ยวคลิปหน้าอาจารย์จะมาแนะนำอีกทีแล้วกัน ให้ปุ๋ยแบบไหน ทางใบให้อย่างไรนะครับ เพี้ยไฟไรแดงเพี้ยไก่แจ้นะครับ ต้องใช้ยากลุ่มไหนอะไรยังไง เดี๋ยวเราค่อยนะครับ มาศึกษาตามคลิปนี้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็มาให้ผู้ชมเห็นสัญญาณการออกนะครับ ว่านอกจากเรื่องของใบนะครับดำมันนะครับ ใบนะครับดำมันสัญญาณการออกก็คือใบต้องนะครับเป็นคลื่นนะครับดำมันชี้ชันใบกระดกเห็นไหมครับ ชี้ยังไงอาจารย์นี่ไงฮะเนี่ยเห็นไหมไงชี้ไงนี่ไงชี้ชันเห็นไหมฮะเนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ยครับชี้ชันถ้าสัญญาณไม่ดีนะ มันไม่มีแรงมันไม่มีสปริงเห็นไหมชี้ชันใบกระดกนะครับปลายใบมันเริ่มกระดกขึ้น และที่สำคัญคือสัญญาณอีกสัญญาณหนึ่งก็คือ รากเขาจะเป็นปุ่มเป็นปมเป็นลักษณะเขาเรียกว่าเหมือนกับรากหัวกระชายนะครับ ประมาณรากมันจะเป็นปุ่มเป็นปมมากขึ้น ข้างล่างถ้าเราขุดลงไปเนี่ยนะครับรากของเขาจะเป็นปุ่มเป็นปมมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะเป็นสีน้ำตาลไหมแล้วก็ที่สำคัญก็คือเราจะสังเกตเลยนะครับ ใบของเขาเนี่ยนะครับ พอหลังตอนทุเรียนตอนช่วงนี้นะครับ ที่เขากำลังจะ เห็น สภาพเป็นแบบนี้นะครับ อากาศเย็นเข้าเท่านั้นแหละครับ ดอกออกพร้อมกันทั้งสวนเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่เอามาแบ่งปันสำหรับคนที่ไม่เคยเห็นเลยว่าสวนทุเรียนเป็นแบบไหนเคยเห็นแต่สวนมังคุดละมุดลำไยนะครับ อันนี้คือสวนทุเรียนนะครับ อยู่ในเขตของจังหวัดจันทบุรี วันนี้ก็เป็นสาระอีกหนึ่งสาระนะครับ ซึ่ง นำมาแบ่งปันแล้วก็ให้กับคนที่ ยังไม่รู้ว่าต้นทุเรียนมันเป็นแบบไหน เอามาให้ดูสำหรับชาวสวนทุเรียนรู้กันดีอยู่แล้วนะครับ แต่สำหรับใครที่สนใจเรื่องผลิตภัณฑ์นะครับ อาจารย์จะใช้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ ใช้ปุ๋ยทางดินแบบไหนนะครับ ใช้ฮอร์โมนแบบไหนนะครับ สารเพิ่มประสิทธิภาพอย่างไร ส่วนนี้นะครับไม่มีการโฉบสารเลยนะครับ ออกตามธรรมชาติเลยนะครับจะใช้อย่างไรก็โทรมาปรึกษาอาจารย์ที่ 062-6565597 นะครับ อาจารย์เพชรจ้าครับเซียนปุ๋ยลุยสวนครับ ติดตามในนะครับ YouTube นะครับเซียนปุ๋ยลุยสวนได้ครับนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ รวยกันทุกคนนะ